จ่ายบัตรอะไรไม่รู้บัตร PG ไหล K ต่อ ไหล Q ต่อ ไหล J ต่ออีกฮะเปลี่ยนกรอบแดงเป็น10แล้วก็มี Y อีกหนึ่งฮะก็มาดีรอบเนี้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมันต้องโดนแล้วนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมค่าย PG ครับ Crypto Gold นะครับทุกคนไปลุยเลยครับผม มาครับทุกคนมี5,400ครับผมขออนุญาตซื้อเลยครับที่20 บาทครับไม้ละ1,500นะฮะจัดไปไม้ที่1ครับ10 spin 10การหมุนของเรา ไม้ที่1ก็เบ้าไม้ที่2มาไงไม้ที่2ก็เบ้าฮะ จ่าย A มาก่อนนะ8 บาท เปลี่ยนเป็น A จ่าย Q มา2 บาทโอ้โหจ่าย J มา3 บาท ไม่นะ แล้วก็จ่ายเป็นอะไรไม่รู้โทรศัพท์ จ่ายมา53 บาทมาแลกเกงว่าจะเจ๊งนะทุกคน โทรศัพท์อีกแล้วนะ ไม่เปลี่ยนเป็น Y เลยถ้ากรอบสีทองมันจะเปลี่ยนเป็น Y นะ จากกรอบสีน้ำเงินก่อนนะ อย่างนี้ นี่ไหล J ต่อครับ28 บาท ไหล Q ต่อฮะ96 บาท เรียบร้อยฮะสปินสุดท้ายแล้วนะ จ่าย A มา108 บาท เรียบร้อยฮะ รางวัลรวม363 บาทโอ้โหมาแลกเจงเรียบร้อยครับมาครับจัดมาที่2ฮะ10 สปิน ไป จ่าย K มาก่อนนะครับอันนี้กรอบสีเงินนะแล้วก็จะเป็นกรอบสีทองแล้วก็จะไหลครับอย่างนี้ครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะทุกคน มาครับ Y 1แถวครับ3ตัวครับจ่าย Q กับบัตรอะไรไม่รู้บัตรสีเขียวนะ ใช่ไหม202 บาท เบาไป1 2แล้วนะ จ่าย Q มาครับ32 บาทเปลี่ยนเป็น J ก็ต้องไหล J ต่อครับ30 บาทแล้วก็มี Y 1แถวนะ Y 1แถวจ่าย10มาครับ960 บาทเอาดีเอาดี ไหล Q ต่อครับ Q กับ A ต่อ จ่ายอีก56 บาทนะรางวัลก้อนโตมาแล้วครับ1,078 บาท เฮ้ยจ่ายบัตรอะไรไม่รู้บัตร PG ไหล K ต่อ ไหล Q ต่อ ไหล J ต่ออีกฮะ เปลี่ยนกรอบแดงเป็น10แล้วก็มี Y อีกหนึ่งฮะ ก็มาดีรอบเนี้ย Y 1แถวโอ้โหจ่าย J เฉย52 บาท เรียบร้อยปะ 1,600อะ ได้กำไรแล้ว100นะครับไม้นี้ จ่าย A มา56 บาทครับคูณ14นะตอนนี้ จ่าย J มาคูณ15ครับบวกอีก60 บาท น่าจ่ายมาก ลายไม่ตรงวะ จ่ายโทรศัพท์มาเมื่อกี้ไม่ใช่ที่สแกนนิ้วหรือเปล่าวะไหล10กับ Q อะ เห็นเป็น Y หนึ่งแถวแล้วนะ เปลี่ยนเป็น Y หนึ่งแถวก็จ่าย J มา360 บาทแล้วก็มี Y อีกหนึ่งแถวนะ ไอ Q มาโอ้โห57 บาท ที่คูณ20ครับรางวัลรวมรางวัลก้อนโต694 บาทในอีก2 spin นะ จ่าย K มาครับ80 บาทนะคูณ20เลยนะ จ่ายอีกไหมครับจ่ายมาอีกแล้วครับ252 บาท ไหล Q กับ10ตัวครับ88 บาทคูณที่22ไหลต่ออีกไหมครับไหล J ต่ออีกครับ69 บาทคูณที่23ไหล Q ต่ออีก ไหล10ต่ออีกมาดิ 3,000 ไหม โอเค รางวัลก้อนโต563 บาทแล้วต่อไปก็รางวัลรวมของเรานะ รางวัลรวม 3,000 แล้วกันนะทุกคนกำไร 1,500 นะมานี่ ไม้สุดท้ายผมขอเพิ่ม bet ที่30แล้วกันนะครับ 2,250 ไม่เอาฮะ ขอที่40ลีลาหน่อยแล้วกัน จัดไว้ครับ 3,000 ครับ bet 40ดอกแรกก็ว่าวเหมือนเดิมเลยนะ ตามติดมาดอก2จ่ายเคมา36 บาทนะ มีบัตร PG ครับเป็น Y ฮะ Y 1แถวแถวที่3 IQ หรือเปล่าโอเคจ่าย Q ครับ48 บาท สวยฮะ จ่ายบัตรมาอีกแล้วบัตร PG มาอีกแล้วนะ เฮ้ยเหลือ5 spin แล้วเพิ่งได้คูณ5เองนะทุกคนจ่ายเคมา40 บาท ใส่10ต่อฮะ36 บาทคูณ6เปลี่ยนเป็น Q เป็นกล่องทองใส่ Q 4 spin สุดท้ายอะ จ่าย A มาครับพร้อมกับบัตร เปลี่ยนเป็น Q กับ A จ่าย K มาก่อนครับ720ไหล10ต่ออีก20แล้วก็จ่าย K มาอีกครับ132 บาทคูณ11แล้วนะ ก้อนโตมาครับ1,032 บาท3 spin สุดท้ายฮะจ่าย J มาครับกับเครื่องสแกนนิ้วฮะ เปลี่ยนเป็น10อย่างนี้ก็10ไหลมาครับ Y 1แถวแล้วตอนนี้แถวที่2ด้วย จ่าย J มาแน่นอนครับผมมี Y อีก1แถวชัวร์ฮะ แน่นอนครับได้มา500ฮะแถวที่3มี Y มาอีกรอบอ่ะ คูณ15แล้วนะ จ่าย J มาอีก เปลี่ยนเป็น Q ก็จ่าย Q มาอีกโอ้โหมี Y แถวที่2 Y แถวที่2จ่าย A มาครับคูณ17แล้ว816 บาทนะ ได้มา3,600แล้วตอนเนี้ย ก้อนโตครับ2,300 2,400แล้วกันโอเคอีก2 spin ตอนนี้เรากำไรเลยนะ อีก2 spin สุดท้ายครับจ่าย J มาครับ216 บาท ไหลคิวกับเครื่องสแกนมาครับ266โอเคไม่ไหลต่อแล้วที่คูณ20ได้มา 4,152 บาทนะ สวยครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยกันนะครับกับ Crypto Gold นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเจอกันใหม่นะ